สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ครับ วันนี้ฮะเราจะนำหูฟังบลูทูธอันนึงครับผมที่ราคาประหยัดมากเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าฟังก์ชันนี่เรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ใครที่กำลังมองหาหูฟังบลูทูธราคาประหยัดและคุณภาพแบบจัดเต็มดูให้จบเลยครับ วันนี้ครับผมเรามีหูฟังบลูทูธครับผมยี่ห้อ kawa รุ่น S สอง ครับเข้ามาใน hard case แบบนี้ให้มาเรียบร้อยนะครับในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเราลองมา unbox เปิดกันดูหน่อยสิครับ เปิดขึ้นมาปั๊บนะฮะปั๊บครับผมเราก็จะเจอนี่ฮะคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากเลยฮะมี option มาให้เยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ สิ่งที่เขาให้มาในกล่องนะฮะก็คือหูฟัง kawa หนึ่งชิ้นครับผมแล้วก็มีนี่ฮะมีหูฟังที่เอาไว้เป็นหูฟังเสริมต่อทำให้เราสามารถที่จะฟังเพลงแบบสองข้างได้ด้วยครับโอ้โหหรูหรามากครับผมมีสายชาร์จมาให้ฮะเป็นแบบไมโคร ยู เอส บี ให้หนึ่งเส้นครับผมแล้วก็มี ยางอะไหล่สำรองเปลี่ยนครับผมมาให้อีกชิ้นหนึ่งนี่นะครับผมนอกเหนือจากนั้นฮะเขายังมี ear hook ครับผมตรงนี้นั่นก็คือเจ้าสายคล้องหูนั่นเองครับตัวคล้องหูครับโดยปกตินะครับเจ้าตัวคล้องหูเนี่ยบางทีเขาก็ให้มาบ้างไม่ให้มาบ้างในยี่ห้ออื่นๆนะแต่ในส่วนของ kawa ให้มาเรียบร้อยเลยครับผมนี่มีมาให้นอกเหนือจากนั้นก็ดูที่ตัวของเขาครับผมดูหรูหราสเปคดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้ครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างทำไมถึงเท็ดดี้บอกสเปคจัดเต็มในราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นครับหูฟังบลูทูธ kawa รุ่น S สอง ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับความดีความงามของเขาเนี่ยชัดๆเลยก็คืออันดับแรกนะครับเขาสามารถสนทนาต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องแบบไม่หยุดเลยนะสูงสุดถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบแปด ชั่วโมงฮะนี่มันสุดมากๆเลยนะจากที่เรารีวิวมาก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเขาสุดแล้วตัวนี้สุดกว่าแถมราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตัวนี้ฮะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iPhone และ Android ครับผมรวมถึงคอมพิวเตอร์ต่างๆ Bluetooth ที่มี Bluetooth ต่างๆนะครับผมใช้การประชุมออนไลน์ทำอะไรได้ง่ายมากและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสรุปว่าทุกอย่างสำคัญไปหมดเลยใช่ไหมใช่เจ้าตัวนี้ฮะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ถึงสองเครื่องครับผมจะเป็น Android กับ iPhone ก็ได้หรือว่าจะเป็น iPhone iPhone Android Android ก็สามารถใช้ได้เช่นกันเลยครับผมและที่สำคัญครับเขายังมีกันน้ำกันเหงื่อระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ได้แค่ไหนเอาเป็นว่าเดินตากฝนนะครับออกกำลังกายเปียกเหงื่อน้ำจะไม่เข้าครับผมจะไม่เป็นอันตรายกับเจ้า kawa S สอง ตัวนี้เลยครับความดีความงามของเขาครับอีกอย่างฮะเขาใช้ชิปเซ็ตที่มาจากบริษัท Qualcomm บริษัท Qualcomm คือบริษัทที่ผลิตชิป Snapdragon ให้กับโทรศัพท์มือถือ Android ทั่วโลกครับผมมีความเสถียรมากๆประหยัดพลังงานมากๆครับผมมันถึงสามารถทำงานได้ยาวนานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงในการสนทนาต่อเนื่องครับผมและความดีงามอีกอย่างหนึ่งที่ปกติจะมีให้เฉพาะรุ่นใหญ่ครับผมจะไม่ค่อยมีในรุ่นเล็กสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นก็คือระบบ เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนครับผมตัวเล็กๆแค่นี้ฮะเขาฝังระบบ เอ ไอ ในการตัดเสียงรบกวนเข้าไปด้วยครับเวลาที่เราอยู่ตามไซต์งานก่อสร้างต่างๆอยู่ตามตลาดต่างๆอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีเสียงดังมากๆครับผมเจ้า kawa เค สอง เนี่ยจะช่วยตัดเสียงรบกวนที่ไม่ใช่เสียงสนทนาของเราออกไปได้อย่างดีมากๆครับผมแบตเตอรี่ของเขานะครับผมแบตเตอรี่ของเขาเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ฮะเราเคยได้ยินว่ามันมีแบตเตอรี่หลายรุ่นใช่ไหมมีลิเธียมไอออนลิเธียมโพลิเมอร์ครับซึ่งตัวที่ดีที่สุดและใหม่ล่าสุดที่โลกเรามีสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปตอนนี้นั่นก็คือแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมโพลิเมอร์นี่แหละครับมันเก็บประจุได้มากกว่าครับมีความปลอดภัยฮะเขาทดสอบมานะใช้งานต่อเนื่องนะทุกวันวันละสิบห้าชั่วโมงใช้ได้ถึงสองปีเลยครับคุณผู้ชมฮะมันรู้สุดยอดไปนะฮะระบบไมโครโฟนของเขานะครับเดี๋ยวเราซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆฮะไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่บริเวณช่วงปลายเนี่ยนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับปากของเราฮะตัวไมโครโฟนนี้เขาเรียกว่าเป็นเมมไมโครโฟนฮะจะให้เสียงที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับผมเสียงเนี่ยจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติไม่เสียงแบบเฮ้ยอู้อี้อู้อี้แบบนี้นะฮะซึ่งมันแปลกมากเลยที่เขาใส่เข้ามาในในหูฟังราคาประหยัดแล้วให้สเปคมาขนาดนี้ผมรีวิวมาเยอะเลยนะหูฟังเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ผมนี่แปลกใจมากเลยทำไมให้มาขนาดนี้ให้มาเยอะมากๆเลยนะครับผมทั้งเอ่อ ทั้งทั้งทั้งการตัดเสียงรบกวนนะฮะ เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนทั้งการกันน้ำกันเหงื่อและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะพูดไม่ได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้เหมาะสำหรับการฟังเพลงด้วยเนื่องจากว่าฮะหูฟังบลูทูธโดยทั่วๆไปนะครับเขาจะให้เสียงกลางๆมาซึ่งเป็นเสียงสนทนาอย่างที่เราพูดคุยกันนะโอเคชัดมันก็เลยจะไม่ค่อยเหมาะกับการฟังเพลงเท่าไหร่แต่ในขณะที่เจ้า kawa เค สอง ตัวนี้นะตัวนี้นะครับผมเนี่ยยางเขาให้มาแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เสียงเนี่ยมันเข้ามาเฉพาะในหูของเรานะครับลดเสียงรบกวนไปได้ส่วนหนึ่งและตัวเขาเองยังเพิ่มเบสเข้าไปด้วยนะครับทำให้การฟังเพลงเนี่ยมีความไพเราะเพิ่มมากขึ้นครับเหลือเชื่อไหมผมนี่แปลกใจนะผมรีวิวมาเยอะเลยนะไอ้ตัวนี้ให้เยอะมากๆเลยครับผมนอกเหนือจากนั้นครับ เขาอ่านเบอร์โทรเข้าเป็นภาษาไทยนะใครที่ใช้ Android นะถ้าเชื่อมกับ Android นะเวลาโทรเข้ามานะมีสายเข้ามาเขาจะบอกเลยหมายเลขศูนย์ แปด หนึ่งตึ๊ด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 กำลังโทรเข้ามาแต่หากใช้ iPhone นะครับผมและเราเมมเบอร์นั้นไว้แล้วปั๊บนี่นะเวลามีสายเรียกเข้าเขาก็จะบอกเลยนะเอ๊ะจ๋าโทรมาจิ๊บโทรมาคุณครูโทรมาพ่อโทรมาแม่โทรมาครับผมเราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยปั๊บเรากดรับสายเลยแจ่มไหมล่ะครับคุณผู้ชมสี่เก้าเก้าให้ขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสเปคส่วนอื่นเขานะครับผมเขามาในระบบที่เรียกว่า เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี แบบระดับ ยี่สิบสี่ บิตนะฮะ เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี ความคมชัดระดับ ยี่สิบสี่ บิตครับผมซึ่งปกติไอ้ ไอ้ เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี เนี่ยมันจะมีมาให้ในตัวที่แบบพันกว่าบาทพันกว่าบาท สองพัน สามพันน่ะแต่ตอนนี้ สี่เเก้าเก้า ให้มาในตัวนี้ครับผมเสียงชัดเจนมากครับฟังเพลงก็ยังเพราะเลยครับคุณผู้ชมครับผมเออมันก็แปลกดีเนาะทำไมเขาให้มาตัวเนี้ยผมแปลกใจมากแต่ที่แน่ๆผมเนี่ยต้องซื้อใช้อ่ะต้องซื้อใช้ตัวหนึ่งเนี่ยด้วยคุณสมบัติที่เขาให้มาแบบนี้ครับมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันดูดีกว่าครับ ทีนี้ครับผมเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้า kawa S สอง ตัวนี้กันครับเขาจะมีตัวชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะตัวชาร์จจะเป็น micro ยู เอส บี ครับผมเวลาชาร์จเราก็ดึงออกมานะเราดึงออกมาแล้วก็ชาร์จตรงนี้ได้ง่ายๆครับแต่ว่าเวลาใช้เสร็จทุกครั้งชาร์จเสร็จทุกครั้งนะอย่าลืมเก็บนะครับผมอย่าลืมปิดให้แน่นนะฮะคุณผู้ชมครับเขาใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนั่นแหละฮะเขาไม่ได้ใช้เวลาใช้การชาร์จนานมากมายอะไรเลยหนึ่งชั่วโมงนี้นะคุยต่อเนื่องได้ยี่สิบแปดชั่วโมงฮะ standby สี่สิบวันฟังเพลงต่อเนื่องยี่สิบหกชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับทีนี้เรามาดูอย่างอื่นที่เขามีให้นะนี่ฮะเจ้าหูฟังตัวนี้ครับผมปกติเราจะไม่เห็นนะเขาเป็นหูฟังข้างเดียวก็คือข้างเดียวแต่อันเนี้ยเขาให้มาด้วยนะฮะเป็นหูฟัง in-ear อีกข้างหนึ่งเวลาที่เราจะใช้งานนะครับอย่างเวลาเราต้องการจะฟังเพลงนะเราก็แค่จะเอาเจ้าไมโคร ยู เอส บี นะฮะพอร์ตตรงนี้นะฮะเสียบเข้าไปครับผมเราก็จะได้เป็นหูฟังสองข้างข้างหนึ่งอยู่ข้างซ้ายก็ได้ข้างหนึ่งอยู่ข้างขวาก็ได้สลับไปเลยครับผมสามารถใช้ได้ทั้งหูซ้ายและหูขวาสลับกันไปแบบนี้นะครับระบบเปิดปิดของเขาครับผมเป็นแบบสไลด์ฮะสไลด์ตึกๆแบบนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ระบบกดปุ่มครับซึ่งความดีงามของระบบสไลด์เนี่ยก็คือมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราขับรถอยู่นะหรือว่าเวลาที่เรานอนดูหนังฟังเพลงอยู่เนี่ยเราไม่ไปเผลอโดนปุ่มมันแล้วมันจะปิดหรือโทรออกหรือรับสายอะไรเองของมันโดยอัตโนมัติซึ่งเท่าที่ผมใช้มามันวุ่นวายมากๆเลยครับผมมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่ทำหน้าที่เป็นปุ่ม multifunction ด้วยการกดหนึ่งครั้งครับเป็นการเพิ่มเสียงหรือลดเสียงแต่หากว่าเป็นการกดค้างไว้นะครับจะเป็นการเลื่อนไปเพลงข้างหน้าหรือเลื่อนไปคลิปวิดีโอข้างหน้าในกรณีที่เราดู YouTube อยู่นะครับเราก็กดข้ามไปเลยเอาถึงตอนไม่สนุกแล้วนะฮะเราก็กดข้ามไปเพื่อเลื่อนไปคลิปวิดีโอหน้าครับส่วนในการรับสายและวางสายจะเป็นปุ่มตรงนี้ครับกดหนึ่งครั้งรับสายกดหนึ่งครั้งวางสายแต่หากดูหนังหรือฟังเพลงอยู่กดหนึ่งครั้งจะเป็นการหยุดเพลงนั้นครับเช่นเวลามีใครเข้ามาคุยด้วยลูกคงลูกค้ามาหาก็กดจึ๊กนึงเอาหยุดเพลงก่อนหยุดหนังก่อนเขาจะหยุดให้เองโดยอัตโนมัติเลยครับแล้วพอเรากลับมาดีกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะเล่นต่อให้กับเราครับโอ้โหดีงามขนาดนี้และที่สำคัญเขามีเจ้า ear hook มาให้ด้วยครับผมหรือตัวคล้องหูเนี่ยซึ่งเจ้าตัวคล้องหูเนี่ยจริงๆถามว่ามันจำเป็นไหมก็หากว่าเรานั่งโต๊ะอยู่เฉยๆไม่ได้ไปวิ่งออกกำลังกายมันก็ไม่จำเป็นนะแต่หากว่าเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายนะก็เอาเจ้า ear hook ตรงนี้อัดเข้าไปครับผมแล้วก็คล้องกับใบหูของเราได้ครับที่สำคัญฮะใช้ได้แต่หูซ้ายหรือหูขวาเพียงแค่สลับ ear hook ของเราตรงนี้แค่นั้นเองครับคุณผู้ชมครับมันง่ายมากๆเลยครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้เองนะครับก็เรียกว่าพูดผิดพูดถูกกันไปหลายครั้งเลยครับเพราะว่าด้วยความแปลกใจที่ว่าเฮ้ย kawa ให้ขนาดนี้เลยเหรอซึ่งแม้แต่ว่าตัว top top ของ kawa เนี่ยมันเป็นสเปคตัว top top ของ kawa เลยนะแต่สำหรับตัวนี้ให้มาในราคา สี่ร้อยเเก้าสิบเก้า บาทฮะคุณผู้ชมลองคลิกเข้าไปดูครับผมลอง add เข้าไปดูที่ แอท kawa thailand ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม add เข้าไปใน ไลน์ เลยนะฮะคุณผู้ชมครับและลองสอบถามพูดคุยกันดูครับผมสั่งซื้อได้บริษัทอยู่ในประเทศไทยครับเสียหายขึ้นมาหรือว่าต้องการการซ่อมบำรุงคำปรึกษาติดต่อที่ ไลน์ แอดตรงนี้ได้เลยนะครับมีแอดด้วยนะฮะ แอท kawa thailand ครับผมคุณผู้ชมครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ